อ้าวรอด้วย สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคครับทุกคนในคลิปนี้นะครับเราก็อยู่กันที่สนามบินดอนเมืองนะครับทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดน่านเป็นเวลา 3 วันนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินดอนเมืองครับรอขึ้นเครื่องบินครับในคลิปนี้นะครับเราจะขึ้นเครื่องบินนะครับจากกรุงเทพครับที่สนามบินดอนเมืองมุ่งหน้าสู่จังหวัดน่านครับแล้วก็ไปหายืมมอเตอร์ไซค์ครับเพื่อนเรานะก็เดี๋ยวเรารอติดตามรับชมได้เลยครับว่าพวกเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะครับก็ในคลิปนี้นะผมก็เอามอเตอร์ไซค์ครับมาจอดที่สนามบินดอนเมืองด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมแทรกคลิปให้ดูนะว่าที่จอดรถเขาเป็นยังไงบ้างนะครับก็โหระหว่างทางมาก็เอาเรื่องอยู่นะน้ำท่วม โอ้น้ำท่วมครับทุกคน
ขี่ไปเถอะ
เราขึ้นเครื่อง7 โมงเช้านะครับตอนนี้จะ6 โมงแล้ว เฮ้ยจะทันไหมเนี่ยพี่หนิงเราเนี่ย
เดี๋ยวเราวิ่งค่ะ เข้าสู่
เดี๋ยวเราเข้าไปที่อาคารผู้โดยสารนะครับ ดีรถไม่เยอะนะ เราก็เลี้ยวซ้ายครับไปที่อาคารผู้โดยสาร ถึงแล้วครับสนามบินดอนเมืองโหเมื่อกี้ลุยน้ำท่วมมา <laughs> รอดเลย6 โมงแล้วครับเหลือเวลาอีก1 ชั่วโมงครับ นี่ครับทุกคนที่จอดรถก็อยู่ขวามือเนี่ยครับที่ผมหาข้อมูลมานะครับโอ้โหแต่ ที่จอดรถก็รถจอดเยอะอยู่กันนะเนี่ยพี่หนิงหันไปครับ ครับ อันนี้จอดค้างคืนได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะทะเบียนรถอะไรคะ
6354ครับ ครับนี่ตกคืนเท่าไหร่ครับ โอเคครับขอบคุณครับ เราก็เข้ามาตรงนี้นะครับจอดรถใน ห้องนี้ ลงตรงไหนดีพี่หนิงเรา โอเคครับถึงแล้วครับทุกคนก็เดี๋ยวจอดรถมอเตอร์ไซค์ครับนี้ถอดเท้าเปล่ามาเลยเมื่อกี้น้ำท่วม
รีบจัด ต้องรีบไปแล้วเนี่ยไปถึงก็ขึ้นเครื่องเลย
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็จอดรถมอเตอร์ไซค์เสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่อาคาร2นะ ก็เดินไปทางไหนวะพี่หนิง นะครับทุกคนเราต้องเดินอีกไกลเลยครับนี่ครับที่จอดรถเขาก็ดีนะมีรั้วรอบขอบชิดดีครับเขาจอดคืนละ40 บาทครับทุกคน รายชั่วโมงก็เท่าไหร่เมื่อกี้ลืมดูนะ นี่ครับทุกคนเราใกล้ถึงอาคาร2แล้วนะครับ เดินมาประมาณกี่ร้อยเมตรได้ประมาณ 300-400 เมตรได้ครับทุกคนก็ไกลอยู่นะ แต่จริงๆเราต้องขึ้นสะพานตรงนี้ครับด้านบนเนี่ยแต่เราหาทางขึ้นไม่เจอนะก็ไม่เป็นไรครับวันนี้ เวลาน้อยแล้วครับต้องรีบขึ้นเครื่องแล้ว ตรงนี้ก็มีที่จอดรถอีกหนึ่งที่นะครับทุกคนตรงนี้น่าจะเป็นจอดฟรีครับ อยู่ตรงแถวอาคาร2นะครับตรงนี้ รถเพียบเลยอะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาถึงชั้น3แล้วนะครับในอาคาร2นะครับของสนามบินดอนเมืองครับทุกคนก็เดี๋ยวเราจะไปหาตู้ kiosk ครับไปเช็คอินนะครับนี่ก็เป็นการขึ้นเครื่องบินนะครับครั้งแรกในรอบเกือบ10 ปีนะหลังจากที่รอบล่าสุดเราขึ้นไปที่ภูเก็ตนะครับภูเก็ตเป็นครั้งแรกในชีวิตนะอันนี้เป็นครั้งที่2ครับเราจะขึ้นไปน่านเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราก็มา print boarding pass ก่อนนะครับได้ตั๋วแล้วครับมาพี่หนึ่งสแกน มาแล้ว
พร้อมบินค่ะ
ไปพร้อมบินไปเร็ว โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็สแกนสมบัติ100 ล้านของเราเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขั้นตอนต่อไปก็เดินไปที่ gate นะครับ ไปครับทุกคน ฝรั่งจามอยู่แล้วเว้ยเฮ้ย นี่นะเครื่องบินของเราก็อยู่ตรงนี้นะครับทุกคนใครมาถึงเร็วก็ไม่ต้องกลัวนะผมว่าผู้โดยสารเยอะอยู่ครับไม่เหงาแล้วเนี่ยเครื่องสำอางมีเพียบครับทุกคนเนี่ย
ได้กลิ่นนะ
หืมกลิ่นอะไรหอมจังเลยหิวแล้วเนี่ย
ของกิน ของกิน
นี่ทุกคน gate ของเรา gate 53เขาก็ตรงไปทางนี้นะ gate 53ไปทางนี้นะครับเขาก็จะมีทางเลื่อนนะครับให้เราเดินนะครับสำหรับใครขี้เกียจเดินก็มาทางนี้ได้นะครับเพราะมันค่อนข้างที่จะไกลนิดนึงนะครับทุกคน 6:21แล้วทุกคนรีบหน่อยรีบหน่อย <laughs> ออกมาตั้งแต่เช้าก็จริงนะแต่เราไปเจอน้ำท่วมเสียเวลานิดนึงน้ำท่วมถนนหลายสายแล้วครับเมื่อเช้านี้ใช่ก่อนเข้าครับไม่ต้องห่วงครับใครลืมกดตรงกดตังอะไรมามีหมดครับของกินนะเพียบพกเงินมาอย่างเดียวครับ รอขึ้นเครื่องครับทุกคนตอนนี้แล้วก็อยู่บนเกตเลยนะ
ได้ระบุหมายเลขที่นั่งให้ท่านผู้โดยสารทุกท่านเรียบกับผู้โดยสารที่ได้สำรองบริ
A few moments later.
และตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงสนามบินน่านนครแล้วนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเรารอเพื่อนของเรามารับนะครับก็เดี๋ยวไปหามอเตอร์ไซค์ขับกันครับทุกคนวันนี้อากาศดีมากครับเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันก่อนดีกว่าเพราะตอนนี้หิวมากครับทุกคนโอ้โหสนามบินดีอ่ะ และแล้วเพื่อนของเราก็มารับแล้วนะครับทุกคน อ้าวเจ๊ไปไหน
ยังไม่ตื่น
เดย์เลิก
เดี๋ยวครับ
และตอนนี้นะครับเราก็ถึงเมืองน่านแล้วนะครับทุกคนแล้วเราก็ได้เจ้าแกนเฟียโน่นะครับมาเป็น พาหนะคู่ใจเราสำหรับในทริปนี้นะครับตอนนี้เราก็จะแวะมาทานข้าวที่ร้านวันดาข้าวแกงนะครับ
ร้านโปรดของเรา
ร้านโปรดของเรามีอะไรอร่อยบ้างพี่เหน่งข้าวซอยไก่ <laughs> โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปทานข้าวกันนะครับ ไง
อร่อยมากแบบไม่ต้องปรุง
อร่อยไหม อร่อยมากแบบไม่ต้องปรุง โอเคไปจัดไปครับทุกคนขอตัวรับประทานอาหารเช้าก่อนนะครับ เมื่อกี้อยู่บนเครื่องบินหิวมาก <laughs> เห็นเขากินข้าวกันแล้วหิวนะอดไว้ครับมากินข้าวซอยไก่ที่นี่นะ ไปไปหญิงลุย ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราลุยกันต่อครับจุดหมายต่อไปไปที่ไหนครับพี่เหน่ง
ในอินละไม
อินเดอร์ไมไทยแลนด์
คาเฟ่ ลองไปดูก่อน
<laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันครับทุกคน
เดี๋ยวไปนั่งตรง
แกนฟิลาโน่ของเรานะครับ ว่าแต่มันใช้ยังไงวะกดงี้ใช่ไหม โอเค
A few moments later.
ไงพี่หนิงสนุกไหม ครั้งแรกเนาะกับการดูเรือแข่ง
ใช่ค่ะ
เออเนาะ รอบนี้มาจังหวะดีมากเลยได้ดูเรือแข่งด้วยเนาะ ไปแล้วลำนี้ไปแล้วไปพี่หนิงเดี๋ยวเราไปหา คาเฟ่กินกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดพระธาตุแช่แห้งนะครับเดี๋ยวเรามากราบไหว้สักการะองค์พระธาตุแช่แห้งกันสักครู่ครับตอนนี้องค์พระธาตุเขาก็กำลังบูรณะอยู่นะครับทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็แวะไหว้องค์พระธาตุแช่แห้งเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะแวะไปเที่ยวกันที่ไหนพี่เหน่งเรา
เฮือนฮังต่อค่ะ
เรือนางต่อครับเป็นร้านกาแฟนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเรือฮังต่อจะสวยขนาดไหนนะครับไปเลยครับทุกคนวันนี้ไม่มีไมค์พากย์เสียงให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับพอดีหมวกน็อกไม่ได้เอามาจากกรุงเทพนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปหาเพื่อนผมอีกคนนึงนะครับที่อำเภอปัวนะครับก็อาจจะได้ไปขี่รถมอเตอร์ไซค์อีกคันนึงนะครับก็อาจจะมีหมวกกันน็อกนะถ้ามีหมวกกันน็อกผมจะเอาไมค์นะครับต่อพากย์เสียงให้ทุกคนได้ฟังกันตอนขับขี่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราพาไปเที่ยวกันที่ปัวครับวันนี้พาชมในเมืองก่อนนะครับทุกคน
A few moments later.
ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราลุยกันต่อครับ
นี่ค่ะ
พอไหมพี่หนิงขี่ได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ
สตาร์ทเป็นไงวะรุ่นนี้กดเข้าไปก่อน ถึง
ต้องบีบก่อนนะ
พอนี้มันขึ้นเสร็จปุ๊บตีกลับ ไฟติดปุ๊บกำเบรกแล้วก็สตาร์ท อ้าวรอด้วย <laughs> แหม่สุดยอดจริงๆเล่นผมซะแล้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ตรงสี่แยกวัดภูมินทร์นะครับทุกคน นี่ครับนี่วัดข้างขวาของเราเป็นวัดช้างคำนะครับนี่ครับนี่ ตรงนี้ก็เป็นซุ้มลีลาวดีนะครับที่เขามาถ่ายรูปกันนะครับสวยๆตรงนี้ด้านซ้ายของเราก็เป็นวัดภูมินทร์นะ วันนี้อากาศดีครับไม่ค่อยร้อนมากนะทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านเดอะวิวสีม่วงนะครับไงเป็นอย่างบรรยากาศดีไหม
มีหมอกด้วยค่ะ
โอ้โหหมอกเพียบเลยดูตอนนี้ก็5 โมงเย็นเลยเนาะ5 โมงเย็นแต่อากาศดีมากครับทุกคนฝนตกด้วยฮะ
The next day.
ก็สวัสดีเช้าวันที่2ของการเดินทางนะครับทุกคนในวันนี้นะครับเราก็มาเที่ยวคาเฟ่ครับที่อำเภอปัวนะครับมีชื่อร้านว่ามองดูปัวนะครับสวยมากทุกคนนี่ครับโอ้โหวิวภูเขานะ ไงเป็นอย่างร้านนี้สวยไหมสวยมากเนาะ หันหลังไปดูสิวิวสวยมาก เข้ามาแล้วเห็นภูเขาลูกก็เริ่มแล้วทุกคนร้านนี้มีชื่อว่าร้านมองดูปัวนะครับอยู่ในอำเภอปัวครับทุกคน ภูเขาลูกใหญ่มากครับ อันนั้นน่าจะเป็นภูคาเนาะ นี่ครับทุกคนโหเครื่องดื่มของเรามาแล้วครับน้ำผึ้งมะนาวโซดานะครับที่เราสั่งมานะครับโอ้โหบรรยากาศชิลมากครับฝนลงเม็ดละ
The next day.
ก็สวัสดีเช้าวันที่ 3 ของการเดินทางนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ม่อนปัวโฮมสเตย์นะครับ ก็เป็นรีสอร์ทนะ อยู่ในอำเภอปัวครับ นี่นะตอนเช้าก็มีอาหารแบบนี้ด้วยมีข้าวต้มครับมีอาหารปิ่นโตด้วยครับ
เป็นปิ่นโต
ข้าวต้ม ไข่ต้มนะกาแฟครับ แต่ที่ดีที่สุดนะครับคือวิวครับทุกคน ด้านหลังตรงนี้สวยมากครับ
ใช่อ่ะเราจะเดินไปเล่นตรงนั้น
เราก็เดินถ่ายรูปเล่นได้นะตรงนี้นะ โอ้โห ทุ่งนาเขียวๆครับ แล้วก็background เป็นภูเขาลูกใหญ่ๆนะ แล้วก็มีไอเมฆไอหมอกครับ โอ้โห ลอยผ่านหน้าเราเลย สุดยอด โอเค พี่ถิงกินข้าวกินปลาเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวจะให้เพื่อนเรามารับพาไปเที่ยวต่อ วันนี้คุณจะพาผมไปเที่ยวไหนบ้างครับ
วันนี้นะครับเดี๋ยวกินกาแฟกันเนาะแล้วก็ไปกินข้าวที่ถุงทองขึ้นสกาด
จะได้ขึ้นสกาดเหรอ
ขึ้นสกาด
อ่ะแล้วสรุปจะได้ขี่ควายไหมอ่ะ
แล้วก็ลงมาก็ไปขี่ควย
ขี่ควาย <laughs> ห้ามพลาดนะครับทุกคนขี่ควาย
เออ เดี๋ยวพาไปขี่ควยอะเอามอไซค์ไปขี่ควย
โอเคครับ นี่ครับทุกคนเครื่องดื่มของเรามาแล้วนะครับ ชาเขียวมัทฉะน่าดื่มมากครับ
อร่อยมาก
อร่อยไหม
อร่อยมาก น้ำธรรมชาตินะคะ
A few moments later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็วาร์ปไปอยู่ที่ร้านถุงทองคาเฟ่นะครับเดี๋ยวเราแวะมาทานกับข้าวที่นี่กันสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเราก็จะขึ้นไปที่ดอยสกาดต่อนะครับถุงทองคาเฟ่นะครับเนี่ยภายในร้านเขาก็ตกแต่งสวยนะนั่งรอซะแล้ว นี่ครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ภายในร้านถุงทองคาเฟ่แล้วนะครับโอ้โหบรรยากาศดีอะครับทุกคนคุณเขามีนี่ด้วยนะกระท่อมน้อยๆครับเอาไปให้เรานั่งกินกับข้าวกันได้นะกินกลางทุ่งนากันเลยทีเดียวครับอยู่อำเภอเชียงกลางนะครับใครผ่านไปผ่านมาก็ลองแวะมาเที่ยวชมกันได้นะครับถุงทองคาเฟ่ติดถนนเลยเนาะนี่ถนนอยู่ตรงนี้ถนนใหญ่
น้อยนั่งสบาย เข้าชม ถนนใหญ่เลยค่ะ มาง่าย
มาง่ายนะครับ และตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงที่สกาดกม8นะครับแต่เลข8เขาเป็นเลข infinity นะ8นอนนะครับทุกคนอากาศเย็นมากเลยไปครับทุกคนลุยต่อสกาดกม8อะไรเหรอ
ไม่มีกาแฟ
อ๋อเป็นบ้านอ๋อสกาดนี้ไม่ใช่คาเฟ่เป็นที่พักครับทุกคนไปต่อ
แล้วก็ดูเองด้วย
ดูเองด้วย โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็วาร์ปไปอยู่ที่ฟาร์มเห็ดบ้านหัวน้ำนะครับก็มาหาพิซซ่าทานหน่อยครับโอ้โหมารอบนี้น้ำหนักขึ้นแน่นอนครับทุกคนเพื่อผมพาไปกินแต่ละร้านนี่โอ้โหอิ่มหมีพี่มันกันเลยทีเดียวเฮ้ยบรรยากาศเขาดีมากทุกคนโอ้สวยเนาะ นี่คือบรรยากาศในร้านของฟาร์มเห็ดบ้านหัวน้ำนะครับทุกคนสวยมากเขียวขจีเลยครับตอนนี้จังหวัดน่านคิดว่าน่าจะเขียวทั้งจังหวัดครับตอนนี้เป็นช่วงหน้าฝนพอดีนะเดือนอะไรอะเดือนกันยายนนี่ครับร้านเขาจะเป็นอย่างนี้นะน่ารักน่ารัก เมื่อกี้เราสั่งอะไรไปบ้างนะพิซซ่าเนาะ
ใช่พิซซ่า
พิซซ่าครับสั่งพิซซ่าไปแล้วก็พวกอะไรพวกยำเห็ดอะไรพวกนี้ครับก็เดี๋ยวลองชิมดูนะว่าอร่อยหรือเปล่านะครับ
ยำ แกงเห็ด
โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอปิดคลิปไปที่ได้ดิบได้ดีฟาร์มสเตย์นะครับซึ่งฟาร์มสเตย์แห่งนี้ครับเขาก็ตั้งอยู่ที่อำเภอปัวนะครับจังหวัดน่านนะครับทุกคนซึ่งระหว่างทางนะครับที่จะเดินทางเข้าไปในฟาร์มแห่งนี้นะเราก็ต้องใช้รถไถครับเป็นยานพาหนะที่จะพาเราเข้าไปสู่ฟาร์มสเตย์แห่งนี้นะครับทุกคนซึ่งจะสังเกตได้ว่าสองข้างทางนะครับ ต้นข้าวนะครับโอ้โหเขียวขจีสวยงามมากครับทุกคนก็เป็นแบบที่เห็นในคลิปนี้เลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับพาทุกคนมาเที่ยวจังหวัดน่านนะครับก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปต่อไปครับเราจะพาเที่ยวที่ไหนก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับ